นี่คือของเล่นผีกระดกใครทำตกแพ้
เ
ฉันเริ่มก่อน
ฮ้ยเริ่มกันใหญ่เลยเหรอ
มันใหญ่อะนะนะ
โอ้ยธรรมดาสบายมาก
ฉันเอาตัวนี้ละกัน
หนูเริ่มด้วยใหญ่หมดเลย
นั่นน่ะดิ
เอ้ยฐานมันต้องแข็งแรงก่อนดิ โอ้ง่ายอ่ะ
ก็ไม่ได้ยากปะ
ตาหนูตาหนู
โอ้ไม่เห็นว่ามันจะล้มเลยอ่
เอเจ
พี่ไม้ไปพี่ไม้ไปพี่ไม้
ะพี่ไม้ไปพี่ไม้ไป
โอ้โห
โอ้ยใหญ่เลยเหรอ
ลองดู
เออ
ธรรมดา ธรรมดาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้าปูธรรมดาธรรมดาธรรมดา
มันโยกอะนะ
ตรงนี้ได้ไหม
แล้วคน
ไม่ได้
อ่าทำตกแพ้นะ
คนต่อไปมันยากกว่านะ
ใครคนต่อไปเอาหนูนี่ว่า
ปางไง
เฮ้ย
ปาปาง
เฮ้ยใหญ่เลยเหรอใหญ่เลยเหรอเฮ้ยแล้วท่าท่านี้เราก็จะมีอันไหนต่อได้อีกอ่ะ
อุ้ยไอ้ปลาเล่นของใหญ่
มันพีระมิดแล้วนะ
อือหือจังหวะกดดัน อุ้ยหล่นไหมล่วงไหมเอ้ยได้ได้
เอ้ยได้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 
โอ้
ได้
อะไรพี่ไม้
แน่ใจเหรอ
ฉีกกว่าธรรมชาติมาก
มันก็ไม่ชิ
เหนือธรรมชาติ มันไปยังไงต่อได้
ตอบไปดิ
ว้าย เอาอันใหญ่อีกแล้วโอ้ย
วางก่อน
ไม่หนุกเลย
ใหญ่ก่อน บ้า
อืม
ได้เหรอ
ไอ้ปาไป ไอ้ปาแพ้
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปออก
ไปเลยไปเลย
เออ
นี่
เล็กก็เล็กดิครับทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไม
แน่ใจนะ
ปัตตปิมแน่
เฮ้ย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  เอ้
ได้อยู่
ย
เล็กก่อน
เล็กเหรอ
อืม
ตรงไหน
นี่ไง
ริมเหรอ เอ้
ชิว
ยชิวเหรอได้เล็กตรงนี้ได้ปะ
อืมคิดดี
เฮ้ยได้อยู่
โอ้ย โอ้ยมันเสียสีนะ
ตกเลยโถ่เอ้ย
และคนชนะก็คือแป้ง
ๆขี้กองขี้กอง
พี่กอง